สวัสดีครับช่างจวบครับ
สวัสดีครับพี่เขยอีสานใต้
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของช่างจวบครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ ช่างจวบบอกว่าฝันแล้วเนาะครับ
ฝันครับ
ฝันตั้งแต่วันไหนนะครับ
เมื่อคืนครับ
ก็เพิ่งฝันเนาะ
ครับ
ครับในงวดนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของช่างจวบด้วยกันครับเดี๋ยวช่างจวบเล่าเลยเนาะ
เอาเลยนะครับเริ่มนะครับ
ครับครับฝันเหตุอะไรบ้างครับ
ฝันก็ ฝันว่ามีโจรนะครับ
ครับ
มีโจรใส่ชุดดำหุ้มหน้าแล้วก็ มาพยายามจะขึ้นบ้านนะครับ
ครับ
บ้านก็เป็นบ้านหลังนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบปูนแบบนี้เป็นหลังเสาไม้โบราณนะพี่
อ๋อ
ที่เป็นเสายาวๆนะครับสูงๆทีนี้ก็มันพยายามปีนขึ้น
ครับ
ตอนแรกมาสองคนผมเห็นผมก็ไล่ ว่าอย่าขึ้นมา ถ้าขึ้นมาในเรื่องผมจะยิงนะเพิ่นก็ลงไป แล้วก็วิ่งไปซ่อนในป่า
ครับ
สักพักหนึ่งเพิ่นก็พาพวกขึ้นมาใหม่มาสามคนทีนี้ มันพยายามปีนขึ้นมาอีก
ครับ
แบบจะเอาจะขึ้นให้ได้บ้านผมก็เลยยิงไปก็ยิงโดนทั้งสามคน
ครับ
มันก็วิ่งสะบักสะบอมเข้าป่า ก็ฝันสั้นๆนะพี่
อ๋อ
ครับ
ก็คือฝันประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับ ช่างจวบนี่ฝันว่าโจรขึ้นบ้าน
ครับ
ครับในความฝันเนี่ยก็คือบ้านหลังนี้แหละ
บ้านหลังนี้ครับ
แต่สภาพบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้
ใช่ครับมันไม่มีปูนข้างล่างเหมือนบ้านโบราณนะพี่ที่มีเสายาวๆเสากลมยาวๆ
อ๋อครับครับ
ครับแต่เป็นหลังนี้แหละครับ
ครับ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่เนาะ
ใช่ครับพี่
ครับไอ้บ้านเลขที่ของช่างจวบบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
139ครับ
139
ครับ
ครับก็ระวัง136
136
ครับถ้าตัดก็13 19 39
ครับ ครับ ครับ
ครับไม่แน่อาจจะมาเลข39ก็ได้นะเพราะว่ากระดาษเลข6336มาติดกัน2งวดเลย
ครับ
ครับ
เลขนี่น่ากลัวเลยพี่เหมือนเลข
ครับเลขเก่าตัวเดิมก็มาได้ตลอด
<laughs> ตัวเดิมก็มาสองงวดนี่โอ้โหคนซื้อนี่ก็ยากนะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้ว
แต่ก็ไม่แน่
ก็คือในงวดนี้นี่ช่างจวบฝันไม่ได้เห็นเลขแต่ต้องวิเคราะห์จากความฝัน
ครับ จากความฝันครับ
ครับ ไอ้แล้ว ผู้ชายไอ้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นโจรที่มา
เป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายทั้ง3คนเนาะ
ทั้งสามคนตัวเล็กๆครับ
ครับ แต่ที่สำคัญนี่ก็คือ ตัวช่างจวบนี่ได้เอาปืนยิงโดนทั้ง3คนด้วย
ยิงโดนทั้งสามคนครับ
ครับไอ้โจรทั้ง3คนนี่ช่างจวบเคยเห็นเขาไหม
เคยเห็นครับหน้าตาคุ้นๆแต่ว่าจำไม่ได้ครับ
อ๋อก็คือคุ้นเฉยๆแต่ไม่รู้จักว่าเป็นใคร
ครับก็ ไม่รู้จักครับคุ้น
อ๋อครับครับเพราะว่าถ้ารู้จักก็เผื่อท่านผู้ชมเขาจะถามเกี่ยวกับอายุเนาะ
ๆครับ
ครับ อ่า แล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะช่างจวบจะ ตีตัวเลขตัวไหนบ้างครับ
ก็ อย่างที่ว่าครับก็บ้านเลขที่ผมครับ139
อ๋อ
ครับ ก็ยิงเนาะโจร3
ครับ
คนก็ยิงก็คิดว่าตายแล้วครับก็830
ก็คือปืนก็8
ปืน 8
แล้วก็3คนก็คือ3
ครับ
แล้วช่างจวบคิดว่าน่าจะตัดเสียชีวิตแน่นอน
น่าจะเสียชีวิตนะครับ
ที่ว่าวิ่งเข้าไปในป่า
ครับก็วิ่ง
ก็เลยเอาเลข0มาใส่
หนี ครับ
อันนี้ก็คือ830
ครับ
ครับบ้านเลขที่ก็139
ครับ
ก็จะยึดเอาตัวนี้เลย
ครับ ผมไม่เคยฝันเห็นไม่เคยฝันแบบนี้เลย
ครับ
ไม่เคยฝันแบบนี้เพราะว่าฝันจำได้ใกล้ๆจะเช้าครับตื่นมา
ครับ
ประมาณ ตี 3กว่าๆพี่ ตี 3นอนแล้วกึ่งหลับกึ่งตื่น
อ๋อ ก็คือ ฝันใกล้สว่างแล้วเนาะ
ใกล้สว่าง
ครับครับ
ครับ
เพราะปกติช่วงนี้ช่างจวบก็จะไปรับจ้างเนาะ
ใช่ครับทำงานทั่วไปครับรับจ้างทั่วไป
ครับอย่างเช่นวันนี้ก็ไปรับจ้างเหมือนกันแต่
ครับพาลูกชายไปถางหญ้าเล่นๆนะครับพอดีถางให้
อ๋อ
ครูในพื้นที่นะครับครูในโรงเรียนเขาจ้างไปก็ไปทำ
ครับครับ แล้วงานที่เดิมตรงนู้นได้ไปไหมครับอย่างนี้
ก็ พอดีจังหวะที่ วุ่นๆก็เลยมีคนเข้าแทนอยู่นะครับก็ต้องร้อยเขาออกเพราะมีตำแหน่งเดียว
อ๋อ เพราะว่าไอสารที่ตรงนั้นเวลาช่างจวบไปนอนเนาะ
ครับ
ก็ค่อนข้างที่จะฝันเห็นอะไรแปลกๆอยู่เรื่อย
ฝันเน้นแปลกพี่อยู่นั้นแปลกตลอดเจอแต่ว่าตั้งแต่ออกมาก็ไม่มีอะไรครับไม่ฝันอะไรแปลก
ครับ อืม ครับครับ
อยู่นั้นมันอาถรรพ์อยู่แล้วพี่ มันมีอะไร
ใช่
ของมันอยู่นะครับ
ตรงเขื่อนเนาะ
ใช่ครับตรงสำนักงานล้างครับ
ครับครับ ไอ้ช่างจวบครับแล้ว ตั้งแต่เลขออกมาเนาะงวดนี้เนี่ยช่างจวบฝันนี้ที่ชัดเจนที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่พี่ฝันมันเหมือนกับว่าเหมือนว่าพี่จะมาอย่างเงี้ยเหมือนจะฝันรอพี่เลย
อืมครับ
หมายความว่าเหมือนกับว่าเอ๊ะผมก็เอะใจตื่นเช้ามาทำไมมันจำได้นะวันนี้ทำไมฝันแปลกๆก็เลยคิดในใจพี่เขยอีสานใต้จะมาเนี่ยวันนี้
ครับ ครับเพราะว่าช่างจวบไม่เคยฝันแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผมไม่เคยฝันเห็นพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับไอ รอบนั้นช่างจวบก็ฝันเห็น พระพันปีเนาะ
ใช่ครับรอบพระพันปี
เลข ครับเลขก็ออก 3663เนาะที่ว่าพระพันปีอายุ93
ใช่ครับบอก 63 ใช่ครับ
ครับ
ก็ 30ด้วยพี่โอ้223เนาะ
เลข ใช่
โอ้3 3ไอ้23ด้วย
เลข
ใช่ไหมที่พี่ที่ว่ามา
งวดก่อนก็ 2332เลขช่างจวบก็คือเข้ามา2 งวดติด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็มาหลุดงวดถัดมาเนาะ
งวดถัดมาก็ไม่มีอะไรครับ
ครับ ครับแล้วก็งวดนี้ก็มา
ไม่ไกล ครับ
เริ่มใหม่
ครับมันก็สลับจะสลับเลยพี่ฝันแม่นมากก็
ครับ <laughs> ใช่
ใช่ครับก็สลับสลับ
ถ้าเข้า ครับ
แล้วแต่ดวงครับแล้วแต่จังหวะ
ถ้าเข้าติดกันมากมันก็
ใช่ครับ
มันก็ มันก็ มันก็เกินไปอะเนาะ
ใช่ครับมันก็ต้องมีสลับกันมาก
ครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา
บางทีงวดนี้ก็ไม่แน่ครับ
ครับ
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่าช่างจวบไม่เคยฝันแบบนี้ครับแล้วก็ฝันนี้ถ้าสังเกตดูดีๆก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่า ช่างจวบฝันเห็นโจรขึ้นบ้านครับแล้วก็เขาก็ มาจะมาขโมยของอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็คือในความฝันช่างจวบอยู่ชั้นบนเนาะ
ใช่ครับ
ครับอยู่บนบ้านครับแล้วโจรเขาก็มาข้างล่างครับแล้วพยายามที่จะขึ้นไปข้างบนให้ได้
พยายามจะขึ้นข้างบนให้ได้ครับ
ครับแล้วผลสุดท้ายช่างจวบก็ใช้ปืนเนาะ
ครับใช้ปืนยิง
ใช้ปืนยิงครับท่านผู้ชมยิงแล้วก็โดนทั้ง3ท่านครับ
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับช่างจวบก็ตีตัวเลขตามความเข้าใจของตัวเองก็คือบ้านเลขที่แล้วก็
ครับ
830
ครับ
ครับบ้านเลขที่139ครับ
ครับ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยมีประสบการณ์ความฝันในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยช่างจวบวิเคราะห์ตัวเลขหน่อย
ใช่ครับ ตีวิเคราะห์ดูครับบางทีบางคนเขาเคยฝัน
ครับ ใช่
ใครเขา
บางท่านอาจจะตีตัวเลขเก่งมากเนาะ
ใช่ครับ
ครับก็คอมเมนต์ ตัวเลขเข้ามาหน่อยครับว่าปริศนาความฝัน
ครับ
ของช่างจวบจะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ครับ หลังจากนี้ช่างจวบก็จะไปทำงานต่อเนาะ
ก็ทำงานต่อครับพอดีเที่ยงพอดีพักเที่ยง
ครับ ช่วงนี้พักพอดีเนาะ
ครับ
ครับครับก็โอเคครับ ถ้างั้นผมก็จะไม่รบกวนแล้วเนาะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับโชคดีครับแล้วก็มีแต่ความสุขนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกให้ได้เนาะ
ครับ ให้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับสุขภาพแข็งแรง
ครับ ไอ้สองหางบ้านเลขที่กับตัวเลขที่ช่างจวบตีเพิ่มเติม ช่างจวบชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ
ผมชอบ830ครับ
ก็คือตัวเลขที่นอกเหนือจากบ้านเลขที่
ที่ ใช่ครับตรงๆนี่แหละครับ
ก็คือช่างจวบได้ยิงเขา
ครับก็ยิง 8 3แล้วก็ตาย 3ทั้ง 3คนครับ
ก็เลย ชอบ 830 อ๋อ ครับครับก็โอเคครับ ท่านผู้ชมครับก็ ลองพิจารณาดูครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณพี่ช่างจวบมากๆครับผมขอบคุณคร
ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ับครับผม